เด็กทารก ตกน้ำไป ใต้ถุนบ้าน เป็นเหตุการณ์น่าสลดหดหู่เหลือ ผู้ที่โยนน้องลงไปให้คลุมเครือ ใจร้ายเหลือเมื่อน้องนั้นยังเยาว์วัย เขาทำไปได้ลงคอหนอมนุษย์ ชั่วสุดๆ กุดหัวมันนั้นได้ไหม ไร้เมตตา อนาถา ค่าของใจ ทำได้ไง หนอใจเนื้อ เลวเหลือเกิน ทารกวัย 2 เดือนนะคะ เสียชีวิตในคูน้ำใต้ถุนบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ แท้ที่จริงก็เป็นน้าเขยของหนูน้อยเองนะคะ และก็ยอมรับสารภาพว่าตนได้ฆ่าหลานจริง โดยโยนลงในคูน้ำใต้ถุนบ้าน แบบที่จับเอาหัวน้องโยนปักลงไปในคูน้ำเลยนะคะ ทั้งๆที่น้องยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็กำลังร้องไห้ไม่หยุดนะคะ ทำไมน้าเขยถึงโยนหลานลงในคูน้ำแบบนั้น เขาให้การว่าเห็นน้องอึนะคะเลยหวังดี เอาน้องไปล้างก้นให้ ทำความสะอาดให้ แต่พลาดทำน้องหลุดมือจนน้องร้องไห้ไม่หยุด เลยไม่รู้จะทำเยี่ยงไร เลยอุ้มน้องมาวางบนที่นอน แล้วก็เอานมให้น้องกิน แต่น้องก็ไม่ยอมกินนม เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด ตนเลยไม่รู้จะปลอบยังไงให้น้องหยุดร้องไห้ ก็เลยเอาน้องไปโยนหัวปักลงในคูน้ำใต้ถุนบ้าน จนน้องเสียชีวิตในขณะที่ตนทำทุกอย่างอยู่นั้น ยายแท้ๆของน้องก็นอนหลับอยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่คงอ่อนเพลียและเผลอหลับไป แต่คงจะหลับลึกไปหน่อยจนไม่รู้เห็นไม่รู้ไม่เห็นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับน้องนะคะ จริงๆแล้วคุณยายนะคะของน้อง คุณยายของน้องมีลูกสาว2คนนะคะ คนโตก็คือแม่ของน้องนะคะ ส่วนคนเล็ก อายุแค่ 15 ปี ก็เป็นภรรยาของคนที่ฆ่าน้องนั่นแหละ คนที่ฆ่าน้องชื่อว่านายโก้นะคะ ซึ่งมีอายุ 18 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นนายโก้นะคะ จึงเป็นน้องเขยของแม่น้องนะคะ ก็เลยอยู่ในสถานะ น้าเขยนะคะ เขา ก็คือไนโก้ ก็ยอมรับสารภาพและตำรวจพาไปทำแผนโดยเขาบอกว่าก็รู้สึกเสียใจและก็อยากจะขอโทษหลานด้วยนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะเป็นที่น่าสลดใจมากๆเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับหนูน้อยเลยนะคะเพิ่งจะคลอดมาแท้ๆลืมตามาดูโลกได้แค่เพียง2 เดือนเท่านั้นก็ต้องมาจากโลกนี้ไปโดยไม่มีความผิดอะไรเลย น้องนอนอยู่กับยายนะคะแต่ยายเผลอหลับไปและน้องก็ร้องเพราะว่าอึและคงไม่สบายตัวไนโก้เลยหวังดีนะคะตามที่เขาบอกเอาน้องไปล้างก้นให้แต่ทำพลาดหลุดมือเลยโยนน้องทิ้งคูน้ำใต้ถุนบ้านแต่ตอนเอาน้องโยนลงในคูน้ำไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่เพราะไนโก้ให้การ2 ครั้งไม่เหมือนกันนะคะตำรวจเลยเอาตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือและทำแผนประกอบ คำรับสารภาพ โดยไนโก้ก็ได้ขอโทษครอบครัวของน้องและก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะไนโก้ให้การตอนแรกบอกว่าก่อนโยนน้องลงไปในคูน้ำน้องเสียชีวิตแล้วแต่ตอนหลังบอกว่าตอนโยนน้องลงไปน้องยังมีชีวิตอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าความจริงเป็นเยี่ยงไรนะคะ ถ้าหาก ตอนที่ไนโก้โยนน้องทิ้งลงน้องยังมีชีวิตอยู่ก็นับว่าใจร้ายมากโหดร้ายมากๆเลยนะคะทำกับน้องได้เยี่ยงไรน้องแค่อายุแค่2 เดือนเท่านั้นยังคว่ำพลิกตัวคว่ำเองยังไม่ได้ด้วยซ้ำตอนแรกนะคะคนในครอบครัวบอกว่าสงสัยคนข้างบ้าน เพื่อนบ้านแถวนั้นอาจจะอุ้มน้องไปจนชาวบ้านออกมาโวยวายว่าไปสงสัยเพื่อนบ้านได้เยี่ยงไรคนในบ้านนั่นล่ะที่ทำให้น้องเสียชีวิตถ้าจะสงสัยว่าน้องตกลงไปในคูน้ำเองก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเพราะว่าน้องอายุแค่2 เดือนเท่านั้นยังนอนพลิกคว่ำตัวเองไม่ได้เลยนะคะพลิกคว่ำด้วยตัวเองไม่ได้เลยตำรวจเลยโฟกัสไปที่คนในครอบครัวก่อนนะคะอีกทั้งไนโก้ก็มีพิรุธมากที่สุดตำรวจปากเกร็ดนะคะจึงเอาตัวไปสอบปากคำ ตั้งเกือบ10 ชั่วโมงนะคะ 7-8 ชั่วโมงราวๆนั้นนะคะถึงยอมรับสารภาพนะคะ ตอนที่ตำรวจเอาตัวไปทำแผนนะคะแม่ของน้องและก็ครอบครัวก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแม่น้องถามไนโก้ว่าทำแบบนี้ทำไมและบอกว่าไม่มีทางจะยกโทษให้ไนโก้เด็ดขาดนะคะทางครอบครัวก็ได้นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจนะคะ
ขอโทษเสียใจครับ
ครับ
ตอนที่เราทำลงไปตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่ตอนโยนนะโก้น้องยังมีชีวิตอยู่ร้องอยู่ใช่ไหมโยนลงน้ำ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไร เล่าให้ฟังเลย
มันเกิดอารมณ์ยังไงครับโก้ตอนนั้น
ถ้ามีโอกาสจะไปขอขมาศพหลานไหม
ไปครับ
ไปนะ
แล้วเสร็จแล้วหลุดยังไงหลุดมือยังไง ที่หลุดมือยังไงที่บอกว่าน้องหลุดมืออ่ะ หลุดลงพื้นเหรอ ทำท่าหลุดลงพื้นลงไปหน่อย แล้วลงพื้นก่อนแล้วค่อยอุ้มลงพื้นก่อนแล้วหยิบขึ้นมา อุ้มขึ้นมาแล้วไงต่อเด็กน้องร้องเอาอุ้มมาแล้วไงเอาไปที่นอนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
โก้พูดอะไรโก้เนี่ยโก้เขาเยอะนะโก้พูดอะไรไหม
พูดอะไรหน่อยไหมครับโก้
เดี๋ยวลงมาพี่เดี๋ยวมันจะทรุดกันหมด
โอเคโอเค
ขอโทษนะ
ขออนุญาตครับ ขอบคุณนะครับ
คุณแม่จะบอกอะไรกับโก้ไหมครับ มีอะไรอยากพูดกับโก้ไหม
ส่วนในเรื่องทางคดีนั้นนะคะพันตำรวจเอกอภิศักดิ์โชติกเสถียรท่านผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดนะคะก็เปิดเผยว่านายโก้นั้นรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุน้องร้องเพราะอึนะคะคงจะระคายเคืองตัวนะคะนายโก้เลยหวังดีจะพาน้องไปล้างก้นแต่พลั้งมือนะคะทำน้องหลุดมือไปซึ่งตอนนั้นน้องยังไม่เสียชีวิตเลยอุ้มน้องจะพาไปกินนมนอนแต่น้องร้องไม่หยุดนะคะเขาเลยรำคาญจึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบนะคะเลยหย่อนน้องลงในคูน้ำใต้ถุนบ้านซะเลยนะคะหลังจากเกิดเหตุคนในบ้านก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมนายโก้นั้นถึงดูซึมๆไปผิดปกตินะคะแฟนนายโก้ก็เห็นว่ามีพิรุธนะคะก็เลยบอกว่า ใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหงนะคะบอกว่า มึงจะบอกความจริงหรือไม่บอกความจริงถ้ามึงไม่พูด กูจะเลิกกับมึง นายโก้ก็เลย รับสารภาพนะคะ ก็เลยพามาสอบปากคำนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วนายโก้ก็ยอมรับสารภาพตำรวจเลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนคนในบ้านจะรู้เห็นด้วยหรือไม่นั้นนะคะนายโก้ก็บอกว่าตอนที่เขาทำกับน้องนั้นนะคะ มีคนในบ้านรู้เห็นอยู่นะคะเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยก็ยังไงก็รอตำรวจสอบปากคำให้ละเอียดต่อไปนะคะตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะหลังจาก ตรวจสอบประวัติก็พบว่านายโก้นั้นมีประวัติเป็นโรคลมชักแต่ไม่มีประวัติเสพยาหรือ มีอาการทางจิตแต่อย่างใดนะคะ เพียงอารมณ์ชั่ววูบแท้ๆนะคะจากฐานะน้ากลายมาเป็นฆาตกร แต่ ขอสงสัย อยู่นิดนึงนะคะสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเป็นความสงสัยส่วนตัวเองนะคะคือนายโก้อายุแค่18ปีก็ถือว่ายังเป็นเยาวชนอยู่ไม่ใช่หรือคะทำไมตอนสอบปากคำไม่มีหมอกับสหวิชาชีพมาร่วมรับฟังด้วยและไม่ใช่ต้องขึ้นศาลเยาวชนหรอคะทำไมถึงนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะคะเหมือนคนที่กระทำความผิดโดยทั่วๆไปแต่ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมข่าวสารจากช่อง เกกา นิวส์ นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเกกา นิวส์ ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ